Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch a cultural video about Thailand. Let's read the translation first. 5 Thai traditions have been added to the World Heritage List and many more are being considered by UNESCO, updated March 2025. And we are gonna watch this video from top ranking Thailand's Life on Top YouTube channel. Thank you my friends for sharing this video. I can't even understand these cultures from the thumbnail. This is Muay Thai, this is Songkran Festival, this is Loy Krathong Festival, and this is Mango Sticky Rice. But I don't know what is the fifth one. It is looking like another Songkran. Okay, let's start.
คุณทราบหรือไม่ว่ามีประเพณีไทยใดบ้างที่ได้รับการยกย่องจาก UNESCO ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ และยังมีประเพณีใดอีกที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการขึ้นทะเบียน
Okay.
ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 5 ประเพณีไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว พร้อมทั้งอีก 5 ประเพณีที่กำลังรอการพิจารณา ซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะประเทศไทยยังมีมรดกทางวัฒนธรรมอีกมากมายที่น่าสนใจและควรค่าแก่การยกย่อง
Okay.
เริ่มต้นกันด้วยประเพณีและมรดกภูมิปัญญาของไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก UNESCO ซึ่งแต่ละอย่างล้วนเป็นความภาคภูมิใจในระดับชาติของพวกเราอย่างแท้จริง
Okay.
อันดับ1โขน สุดยอดศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่ได้
Con.
รับการยกย่องระดับโลก
Ah, okay.
โขน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติจากองค์การ UNESCO ในปีพุทธศักราช
Okay.
2561
So the fifth one is Condense. Condense, Muay Thai, Songkran, Loy Krathong, and Mango Sticky Rice. Okay. <laughs>
พ.ศ. 2018 ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ โขนเป็นการแสดงละครรำที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นโดยผู้แสดงจะสวมหน้ากากถ่ายทอดเรื่องราวจากวรรณคดีเรื่อง รามเกียรติ์ ผ่านการผสมผสานศิลปะหลากหลายแขนง ทั้งดนตรีการร้องการรำพิธีกรรม และงานช่างฝีมือที่ละเอียดอ่อนและประณีต
Yes.
ทำให้โขนกลายเป็นนาฏศิลป์ที่สะท้อนถึงความสามารถด้านศิลปะของคนไทยในทุกมิติอย่างแท้จริง การขึ้นทะเบียนครั้งนี้นับเป็นความสำเร็จที่คนไทยรอคอยมายาวนาน โดยรัฐบาลไทยเริ่มผลักดันให้โขนได้รับการยอมรับในระดับสากลตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 พร้อมกับศิลปะการแสดงอื่นๆ
Beautiful.
เช่น ลิเกมวยไทยและโนรา แต่ในที่สุดโขนก็ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนก่อนเพื่อน สร้างความยินดีให้กับคนไทยทั่วประเทศ สำหรับใครที่เคยชมการแสดงโขนสดๆในโรงละคร หรือในงานแสดงต่างๆ คุณรู้สึกอย่างไรกับความอลังการของศิลปะการแสดงนี้ หรือถ้ายังไม่เคยชมลองไปสัมผัสประสบการณ์ดีๆกันดูนะครับ แล้วมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังในคอมเมนต์ได้เลย
Okay.
อันดับ 2 นวดไทย
Number
การนวดแผนไทยถือเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมชิ้นสำคัญของไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก
Thai massage. Ooh.
UNESCO ในปี 2562
We had Thai massage when we are in Thailand, when we are in Phuket. We had Thai massage. A very strong woman beat me. She just beat me <laughs> with her elbows. It was very interesting. Okay, it was very hard. The lady, she just walk in on my body. She just crushed my bones <laughs> and hit me like with elbows. <laughs> It was a little different. But after the massage, I felt relieved, interestingly. <laughs> I felt good. It was good. A little hard, a little harsh, but that's okay. I like it. When I come visit Thailand again, I will do it again. I will pay for ladies and they will beat me again like hua hua. They will make Muay Thai on me. Okay. <laughs> Those ladies are very strong. They are looking like very small, very tiny, but they are very strong. Ooh, I still remember <laughs> that. Those ladies. I was thinking, ah, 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 and they were laughing. Ha, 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 ha. <laughs> Okay, I remember those days. It was very funny. Let's continue.
นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ที่ได้เผยแพร่ศาสตร์การดูแลสุขภาพอันเก่าแก่ซึ่งสืบทอดกันมานานนับร้อยปี ศาสตร์นี้ผสมผสานทั้งศิลปะและวิทยาศาสตร์ในการบำบัดและฟื้นฟูร่างกายจนได้รับการขนานนามว่า นวดเพื่อชีวิต เพราะช่วยปรับสมดุลร่างกายและบรรเทาอาการเจ็บป่วยโดยไม่ต้องพึ่งพายา
No.
การนวดไทยยังเป็นหนึ่งใน soft power ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เดินทางมาสัมผัสประสบการณ์การ ผ่อนคลาย
Okay, yes, I remember that.
และดูแลสุขภาพในแบบไทยโดยเฉพาะ จึงไม่น่าแปลกใจที่ UNESCO จะเล็งเห็นคุณค่าและยกย่องให้เป็นมรดกภูมิปัญญาของโลก ใครที่เคยหลับสบายระหว่างนวดไทย หรือมีส่วนโปรดที่อยากให้นวดเช่นบ่าไหล่หลังหรือเท้า ลองแบ่งปันประสบการณ์กันดูนะครับ อันดับ 3 โนราหรือมโนรา
Okay.
เป็นมรดก
Ah, Manora. I know Manora. Manora dancers are very interesting. Their elasticity bodies are unbelievable. They are really unbelievable. Manora dancers. I respect you.
ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของภาคใต้ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก UNESCO ในปี 2564 ถือเป็นมรดกภูมิปัญญาลำดับที่ 3 ของประเทศไทย ต่อจากโขนและนวดไทย
Yes.
ความโดดเด่นของโนราอยู่ที่การแสดงพื้นบ้านที่ผสมผสานทั้งการร้องการรำและการร้อยกรองสดผู้แสดงต้องมีความอ่อนตัวและพลิ้วไหวสูง ท่วงท่ารำเต็มไปด้วยความอ่อนช้อยของแขนขาและนิ้วมือ
Yes.
อีกทั้งยังมีการแสดงกายกรรมผาดโผนเข้ามาเสริมทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นตาตื่นใจ และสนุกสนานทุกครั้งที่ได้ชม เสน่ห์ของโนราทำให้การแสดงชนิดนี้อยู่รอดข้ามยุคข้ามสมัยจากเดิมที่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในท้องถิ่นภาคใต้ ได้พัฒนาเป็นการแสดงบนเวทีที่คนทั่วไปสามารถชมได้อย่างเพลิดเพลินจนได้รับการยอมรับในระดับสากล อย่างไรก็ตาม แม้ประเทศมาเลเซียจะมีการแสดงที่คล้ายคลึงกันเรียกว่า มะโย่ง แต่ก็ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก
Mayo.
UNESCO เหมือนโนราของไทย หากใครมีเกร็ดความรู้หรือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับโนราอย่าลืมมาแบ่งปันกันนะครับ อันดับ 4 สงกรานต์ มรดกภูมิปัญญาของมนุษยชาติที่คนไทยภูมิใจ
Songkran. Of course.
เทศกาลสงกรานต์ของไทยเป็นประเพณีปีใหม่ที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับในระดับสากล
Elephant.
โดยเมื่อปลายปี
Wow. Woo!
2566 ที่ผ่านมาองค์การ
Yes.
UNESCO ได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยเป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ อย่างเป็นทางการ ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยที่ได้เห็นวัฒนธรรมอันงดงามนี้ได้รับการยกย่องในระดับโลก UNESCO ได้กล่าวชื่นชมถึงความโดดเด่นของสงกรานต์ว่าเป็นเทศกาลที่สะท้อนถึงความอ่อนโยนและความอบอุ่นในวิถีชีวิตของคนไทย โดยใช้น้ำเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความกตัญญูต่อญาติผู้ใหญ่ การขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือการรวมตัวของครอบครัวในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม สงกรานต์ไม่ได้มีเพียงแค่การเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยคุณค่าและความหมายทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งเช่น การทำบุญตักบาตร การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การก่อเจดีย์ทราย และการสืบสานประเพณีพื้นบ้านต่างๆ ซึ่งล้วนสะท้อนถึงความงดงามของวิถีไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หากคุณมีโอกาสได้เชิญชวนเพื่อนชาวต่างชาติ หรือคนใกล้ตัวมาร่วมสัมผัสเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ อย่าลืมพาไปชมกิจกรรมที่น่าสนใจเช่น การแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน การประกวดนางสงกรานต์ หรือการร่วมพิธีแบบดั้งเดิม เพื่อให้เขาได้เรียนรู้และประทับใจกับมรดกทางวัฒนธรรมของไทย สงกรานต์ไม่ใช่แค่เทศกาลแต่คือภาพสะท้อนของความรักความผูกพันและความกตัญญูที่คนไทยมีต่อกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ประเพณีนี้งดงาม และควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ตราบนานเท่านาน อันดับ 5 ต้มยำกุ้ง ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิด
Tom Yum Kung.
เมนูต้มยำกุ้ง
Okay.
ซึ่งถือเป็นอาหารไทยคู่บ้านคู่เมือง ได้รับ
I know this soup. I know this soup. I watched it before. It's a little sorry soup, right? I remember something like that. Okay.
การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของ UNESCO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับเป็นอาหารจานแรกของไทยที่ได้รับเกียรตินี้โดยสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลกเมื่อช่วงปลายปี
Okay.
2567 ที่ผ่านมา หลายคนอาจสงสัยว่าอาหารสามารถขึ้นทะเบียนเป็นมรดกได้ด้วยหรือ คำตอบคือได้แน่นอน เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมการกินวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทยอย่างแท้จริง ในประกาศของ UNESCO ระบุว่า ต้มยำกุ้ง เป็นตัวแทนของวิถีชีวิตเรียบง่ายของชุมชนเกษตรริมแม่น้ำลำคลองในภาคกลางของไทย
Okay.
โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น เช่น กุ้งสดข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกและมะนาวซึ่งมักปลูกไว้ในบริเวณบ้าน ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงภูมิปัญญาในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่แปลกใจเลยที่คนไทยมักพูดว่า ไปเมืองนอกคิดถึงต้มยำกุ้ง เพราะเมนูนี้ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังมีคุณค่าทางใจอีกด้วย UNESCO ยังยกย่องให้ต้มยำกุ้งเป็นหนึ่งใน soft power ด้านอาหารที่สำคัญของไทย ดังนั้นหากมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ อย่าลืมโชว์ฝีมือทำต้มยำกุ้งให้ชาวโลกได้ลิ้มลองกันนะครับ
Okay.
จริงๆ แล้วก็ยังมีรำโทน ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านไทยที่หลายคนพูดถึงแต่นั่นยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับ UNESCO นะครับ ที่เรายกมาพูดถึงเพราะรำโทนถือเป็นต้นแบบของการรำวงสนุกสนานของชาวบ้านไทยมาตั้งแต่อดีต
Ramton.
มีลักษณะคือการร่ายรำเป็นวงกลมและปรบมือเข้าจังหวะร่วมกับเครื่องดนตรีง่ายๆ
Okay.
อย่างโทน กลองมือเล็ก และฉิ่งกรับ คล้ายกับที่เราเห็นในการรำวงงานวัด โดยรำโทนเคยเฟื่องฟูมากช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองจนภาครัฐนำมาพัฒนาเป็นรำวงมาตรฐานที่สุภาพขึ้นอีกขั้นในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ดังนั้นรำโทนจึงเป็นสมบัติวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สำคัญของไทย แม้ไม่โดนดึงขึ้นหิ้ง UNESCO แต่ก็อยู่ในใจคนไทยหลายรุ่นแน่นอนครับ ไม่แน่ว่าวันหนึ่งอาจมีการเสนอรำโทนให้ UNESCO ก็ได้ ทีนี้มาดูประเพณีไทยอีกหลายอย่างที่กำลังอยู่ระหว่างเสนอชื่อหรือเตรียมการเพื่อให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนกันบ้างดีกว่าครับ
Nominated.
จะมีอะไรบ้าง
Okay.
หลายคนอาจพอเดาได้ เพราะบางอันก็เป็นกระแสข่าวดัง บางอันคนไทยเราก็เรียกร้องกันสุดๆว่า ต้องดันสิสิ่งนี้ ไปดูกันครับว่ามีอะไรอยู่ในโผบ้าง และอนาคตอันใกล้นี้เราอาจได้เฮกันอีก
Okay.
ผมจะนับอันดับต่อเลยนะครับ อันดับที่ 6 ลิเก มาเริ่มที่ลิเก
Ah, Lika, I know Likai. I reacted Likai. I remember this is a theater, right? A cultural theater of Thailand. I remember that.
ไทยศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่หลายคนผูกพัน
Okay.
และอยากเห็นโกอินเตอร์เมื่อกี้เราเกริ่นไปว่ากระทรวงวัฒนธรรมเคยวางแผนจะเสนอขึ้นทะเบียนลิเก
Yes.
พร้อมโขนมาตั้งแต่ปี 2554 แล้ว แต่จนถึงตอนนี้ลิเกไทยของเรายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับ UNESCO เลยครับ
Yeah.
แม่ยกพ่อยกทั้งหลายก็คงลุ้นกันต่อไป ข่าวดีคือช่วงหลังมานี้เริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นอย่างศิลปินลิเกดังๆ อย่างศรรามน้ำเพชรก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากผลักดันลิเกไทยสู่ UNESCO ให้ได้ และอยากให้คนรุ่นใหม่รู้จักลิเกมากขึ้น เพราะลิเกถือเป็น soft power แบบไทยๆ ที่ไม่เหมือนใครคือเป็นละครเพลงพื้นบ้านที่เล่าเรื่องผ่านกลอนสด มีการร้องรำแบบไทยผสมแขกผสมมาลายู เครื่องแต่งตัวจัดเต็มวิบวับสุดซึ่งชาติอื่นไม่มีเหมือนของเราแน่นอน ฉะนั้นลิเกจึงมีศักยภาพจะไปโลดแล่นระดับโลกได้ที่น่าสนใจคือทางกัมพูชาเองก็มีละครพื้นบ้านที่คล้ายลิเกเรียกว่าละครยาเก หรือยิก
Really?
และมีข่าวว่าเขาเองก็อยากจะดันเป็นมรดกโลกของเขมรด้วยเหมือนกัน
Okay.
ตรงนี้แหละทำเอาแฟนวัฒนธรรมไทยหลายคนแอบหวั่นว่าถ้าเราไม่รีบเสนอเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะเคลมลิเกไทยไปซะก่อน ประเด็นนี้เดี๋ยวไปต่อกันช่วงท้ายคลิป ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ลิเกไทยของเราได้เฉิดฉายบนเวทีโลกเร็วๆนะครับ ใครเป็นสายลิเก คอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากเห็นลิเกไทยไป UNESCO ไหม หรือมีคณะลิเกในดวงใจคณะไหนบ้างอยากจะผลักดัน อันดับ 7 หมอลำ มาทาง ฝั่งอีสานกันบ้างกับ
Borlam, of course.
หมอลำ
Of course.
ศิลปะการร้องและการแสดงพื้นบ้านของชาวอีสานที่โด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหมอลำได้กลายเป็นหนึ่งใน soft power สำคัญของไทย มีทั้งวง หมอลำซิ่งที่ปรับตัวให้ทันสมัยจนโกอินเตอร์ไปแสดงในต่างแดน
Isan music.
รวมถึงหมอลำพื้นบ้านดั้งเดิมที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวต่างชาติอย่างมาก ล่าสุดภาครัฐได้ให้ความสำคัญกับการผลักดันหมอลำอย่างจริงจังโดยจัดงาน หมอลำเฟสติวัลร้อยแก่น สารสิน
Morlam Festival.
ซึ่งรวมจังหวัดร้อยเอ็ดขอนแก่นกาฬสินธุ์และมหาสารคามขึ้นเมื่อปลายปี 2567 ที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อสนับสนุนให้หมอลำได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติจาก UNESCO นอกจากนี้จังหวัดร้อยเอ็ดยังได้ตั้งงบประมาณ และจัดทำแผนขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วย หมอลำถือเป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยภาษาเพลง และดนตรีท้องถิ่นที่สะท้อนวัฒนธรรมอีสานอันทรงคุณค่า อีกทั้งยังผูกพันกับวิถีชีวิตของคนอีสานมาอย่างยาวนาน แม้ในปัจจุบันก็ยังมีคณะหมอลำเดินสายแสดงทั่วประเทศ เป็นการแสดงถึงพลังของศิลปะที่เติบโตจากรากฐานวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่เวทีระดับโลกอย่างแท้จริง ในงานหมอลำเฟสติวัลยังมีการจัดเวทีเสวนาในหัวข้อ จากรากสู่โลก ขับเคลื่อนหมอลำอีสานสู่เวทีสากล ที่เน้นย้ำถึงศักยภาพของหมอลำในการก้าวสู่เวทีสากล จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าการขึ้นทะเบียนหมอลำกับ UNESCO นั้นเป็นเพียงเรื่องของเวลา ใครที่ชื่นชอบหมอลำอย่าลืมส่งกำลังใจช่วยเชียร์ให้หมอลำของเราได้รับการยอมรับในระดับโลกเร็วๆนี้นะครับ
Okay.
อันดับ 8 มวยไทย
Muay Thai, of course.
ศิลปะการต่อสู้ที่กำลังรอการยอมรับในระดับโลก มวยไทยของเรากำลังอยู่ในกระบวนการที่จะได้รับการพิจารณาให้ขึ้นทะเบียน เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของโลกจาก
Yes.
UNESCO ซึ่งความจริงแล้วทางภาครัฐไทยได้ส่งชื่อมวยไทยเข้าสู่กระบวนการนี้มานานพอสมควร
Very famous.
แต่เนื่องจากคิวการพิจารณาของ UNESCO ค่อนข้างยาว ทำให้ตามแผนล่าสุดแฟ้มมวยไทยจะได้รับการพิจารณาในปี 2570 หากไม่มีอะไรเปลี่ยน
Okay. It's very interesting that UNESCO still not registered Muay Thai. It is clearly Thailand's one of the most popular sports, one of the most known, famous sport from Thailand. Muay Thai, come on, UNESCO. <laughs> You need to register it quickly.
แปลงในอีกประมาณ 2 ปีข้างหน้ามวยไทยของเรา น่าจะได้ขึ้นแท่นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมต่อจากโขนนวดไทยโนราและสงกรานต์ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาติไทยอีกครั้ง
Okay.
หลายคนอาจสงสัยว่ามวยไทยถือเป็นประเพณีด้วยหรือ คำตอบคือมวยไทยนั้นเป็นทั้งศิลปะการต่อสู้และวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน มีองค์ประกอบที่เป็นเอกลักษณ์เช่นแม่ไม้มวยไทย พิธีไหว้ครูก่อนขึ้นชก และเสียงดนตรีปี่มวยที่บรรเลงประกอบการแข่งขันคล้ายกับกรณีของวัฒนธรรมการเล่นฟุตบอล
Yes.
ของสหราชอาณาจักรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเช่นกัน อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงมวยไทยหลายคนคงนึกถึงดราม่าที่เกิดขึ้นหลายปีก่อน กรณีที่ประเทศกัมพูชาพยายามเปลี่ยนภาพลักษณ์ของมวยไทยให้กลายเป็นกุนขแมร์ในฐานะเจ้าภาพซีเกม 2023 โดยได้ประกาศเปลี่ยนชื่อการแข่งขันมวยไทยในซีเกมเป็นกุนขแมร์ทั้งหมดอีกทั้งยังปฏิเสธการใช้กติกาสากลของมวยไทยทำให้ไทยและชาติอื่นๆตัดสินใจบอยคอตการแข่งขันครั้งนั้น เพราะมองว่าเป็นความพยายามสื่อให้เข้าใจผิดว่ามวยไทยดั้งเดิมเป็นของกัมพูชา เหตุการณ์นี้ทำให้สมาคมมวยไทยของไทยต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีอย่างหนักหน่วง สื่อไทยต่างพาดหัวข่าวกันอย่างดุเดือดว่า กัมพูชาคิดเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตระดับประเทศ
Buakaw.
โชคดีที่ท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายต่างจัดการแข่งขันของตัวเองแยกกัน ทำให้สถานการณ์ไม่บานปลายจนกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปคือเมื่อถึงคิว UNESCO พิจารณาแฟ้มมวยไทยในปี 2570 กัมพูชาจะมีท่าทีอย่างไร แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแอดมินเชื่อว่ามวยไทยของแท้ ย่อมได้รับการยอมรับในฐานะต้นตำรับที่แท้จริง และอีกไม่นานแฟนมวยไทยคงได้เฮกันอย่างภาคภูมิใจ อันดับ 9 ลอยกระทง เรามากันที่ประเพณีลอยกระทง
Lord Kraton, yes.
อีกหนึ่งสีสันวัฒนธรรมไทยที่ดังระดับอินเตอร์ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนศึกษาจัดทำข้อมูล เพื่อเตรียมเสนอขอความเห็นชอบจากรัฐบาลไทยก่อนจะเสนอ UNESCO ครับ เรียกว่ายังอีกไม่กี่อึดใจแฟ้มลอยกระทงก็น่าจะถูกส่งชื่อเข้าคิว คาดว่าภายในเดือนมีนาคม 2568 นี้ ซึ่งแอดมินเองมองว่ามีโอกาสได้สูงมาก เพราะประเพณีลอยกระทงนี่ทั้งสวยงามมีเอกลักษณ์และสื่อความหมายลึกซึ้งเป็นการขอขมาต่อแม่น้ำและสะท้อนภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติแถมแพร่หลายไปหลายประเทศ ในชื่อและรูปแบบที่ต่างกันออกไป ที่สำคัญใครๆในโลกก็รู้จักเทศกาลนี้จากภาพโคมลอย และกระทงนับพันบนผืนน้ำสุดตระการตาของไทย เห็นแบบนี้ผมว่าคนไทยหลายคนก็ใจจดใจจ่ออยากให้ลอยกระทงได้ขึ้นทะเบียนเร็วๆใช่ไหมล่ะครับ ใครอยากเห็นวันเพ็ญเดือน 12 ของเราไปเฉิดฉายระดับโลกบ้างกดไลค์รัวๆเลย
Okay.
นอกจากลอยกระทงแล้วพิธีไหว้ครูของไทยก็เป็นอีกอันที่อยู่ในขั้นกำลังศึกษาผลักดันขึ้นทะเบียนเหมือนกัน ถือเป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าอีกอย่างหนึ่งที่ไทย เราตั้งใจจะนำเสนอให้ชาวโลกได้รู้จักในอนาคตอันใกล้ อันดับ 10 ข้าวเหนียวมะม่วง ปิดท้ายด้วยเมนู
Sticky rice mango.
ของหวานไทยสุดฮอตที่เคยสร้างกระแสไปทั่วโลกอย่าง ข้าวเหนียวมะม่วง
Okay.
เมนูนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากหลังจาก มิลลิ แรปเปอร์สาวไทยชื่อดังกินโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกในปี 2022 จนเกิดกระแส Mango Sticky Rice Fever ไปทั่วโลกอยู่พักใหญ่ ความโด่งดังนี้ทำให้รัฐบาลไทยไม่รอช้าประกาศผลักดันข้าวเหนียวมะม่วงให้ขึ้นทะเบียน เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกับยูเนสโก
Okay.
โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เริ่มดำเนินการอย่างจริงจังพร้อมยืนยันว่ากำลังจัดเตรียมเอกสารเพื่อเสนอข้าวเหนียวมะม่วงเข้าสู่การพิจารณาอย่างเป็นทางการ แม้ว่ากระบวนการจะต้องใช้เวลาและการประสานงานจากหลายฝ่าย แต่ก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะเมนูนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาหารอร่อยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมการกินของคนไทยที่ผูกพันกับข้าวเหนียวผลไม้ตามฤดูกาลและความคิดสร้างสรรค์ในการจับคู่รสชาติที่ลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนตัวแล้วขอส่งแรงใจให้การผลักดันครั้งนี้สำเร็จโดยเร็วเพราะนอกจากจะช่วยเผยแพร่เอกลักษณ์ของไทยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้แม่ค้าขายดิบขายดีฝรั่งรู้จักข้าวเหนียวมะม่วงกันมากขึ้น ร้านค้าก็รวยกันทั่วหน้าแบบนี้ใครจะไม่อยากให้สำเร็จล่ะครับ แอดมินรู้สึกภูมิใจแทนคนไทยทุกคนที่ได้เห็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยได้รับการยอมรับในระดับสากลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าการได้รับชื่อเสียงหรือเกียรติยศคือการที่พวกเราช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานประเพณีเหล่านี้ให้คงอยู่ ไม่ว่าจะได้รับการขึ้นทะเบียนจาก UNESCO หรือไม่ เพราะหากวันหนึ่งไม่มีใครสืบทอดหรือไม่สนใจ
Okay.
สิ่งเหล่านี้ก็อาจเหลือเพียงชื่อในประวัติศาสตร์เท่านั้น การรักษามรดกวัฒนธรรมให้ยั่งยืนจึงต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองด้วยการเห็นคุณค่า และมีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันเช่น การพาลูกหลานไปชมโขนหรือหนังใหญ่ สนับสนุนหมอนวดแผนไทยให้มีรายได้ เล่นสงกรานต์ตามแบบแผนดั้งเดิม หรืออุดหนุนอาหารพื้นบ้านของไทย สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้วัฒนธรรมของเรายังคงอยู่ไม่ใช่แค่การบันทึกไว้ในตำราเท่านั้น
Beautiful.
สำหรับคลิปนี้แอดมินหวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งสาระและความสนุกครบถ้วนหากชื่นชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆได้ชม หรือถ้าใครเพิ่งเจอช่องเราเป็นครั้งแรก และชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องชีวิตติดTOPไว้เลย เพราะเรายังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยมาเล่าให้ฟังอีกมากมาย วันนี้แอดมินขอลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ So this is the end of the video, my friends. Definitely very beautiful, lots of information about it, but I know everything. I know nearly everything about Thailand. I know all of those cultures from Thailand. I already reacted or I already saw it in Thailand. I know everything. <laughs> I know everything about this culture. Thank you for your suggestions, my friends. Thank you, Top Ranking Thailand Life on Top YouTube channel for sharing this beautiful list with us. And there are still lots of things that UNESCO needs to register, especially Muay Thai. It is really very interesting. I was thinking that maybe it's already registered because this is really very famous. This is definitely a Thai culture and very famous in all around the world. Okay, thank you for your suggestions and thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.